คือดูตามคลิปเนี่ยนะเพราะว่าตอนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับพี่คือผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้น
ทราบสาเหตุหรือยังครับว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรพี่ แรงลมการติดตั้งที่มันอาจจะไม่มั่นคง
อืม แรงลมครับผม แรงลม แรงลมเพราะว่าช่วงนั้นลมมันพัดแบบว่าพัดมาแรงอะพี่
ครับ
ครับผม
อืมก็คือการติดตั้งแล้วก็ใช้ระบบมาตรฐานปกติทุกครั้งที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตนี้ใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นเลยฮะ ทุกครั้งเลยครับไม่เคยมีปัญหาลมมันแบบมันมาวูบเลยนะแบบแรงมากครับพี่
ตอนนั้นเป็นช่วงไหนของการแสดงพี่การโชว์คอนเสิร์ต
ช่วงแรกเลยครับช่วงแรกเลย
เขาเรียกเหมือนช่วงกำลังเปิดวงใช่ไหมพี่
ช่วง ขาเปิดวงยังไม่ได้ส่งตัวน้องใหม่ขึ้นเลยครับประมาณ
อืม
10 นาที5 นาทีถึง10 นาทีแรกเลยครับประมาณนั้น
ครับ
ครับแล้วก่อนแสดงนี้ก็คือต้องเช็คกันหมดทุกอย่างว่าโอเคไหมทุกอย่างโอเคต้อง
อืม
มันก็ต้องโอเคครับเพราะว่า ใช้สลิงแขวนอย่างดี
ครับ
ทุกอย่างโอเคหมดของใหม่หมดเลยครับ
ครับ เคยมีเหตุการณ์ลักษณะนี้ไหมครับพี่ตั้งแต่
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับไม่เคยมี
อืม ครับ
ก็เลยต้องรีบเล่นทำการแสดงเสร็จก็พาน้องใหม่เข้าไปเยี่ยมคนเจ็บประมาณนั้นครับ
อืม ทางพี่ใหม่ว่ายังไงบ้างฮะความรู้สึกเป็นไงบ้างครับเกิดการ
โอ้ เขาตกใจมากเสียใจมากเลยครับพี่
อืม
สั่นไปหมดทีแรกก็ จะเล่นต่อยังไงไหวอะไรเงี้ยถ้าไม่เล่นต่อก็ไม่ได้แรงกดดันจากหน้าเวทีมันก็จะยิ่งเครียดกันไปใหญ่ยิ่ง
อืม
ไปแนวลบใหญ่เนาะเพราะว่า
ครับ
ตอนนั้นนะคุณไม่รู้ว่าใครถ่ายคลิปบ้าง
อืม
ถ่ายคลิปไปเยอะด้วยก็ มันจะเป็นอุบัติเหตุอะพี่
ครับ
เนาะ
ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ไม่ ใช่ใช่ใช่ไม่มีอะไรเกิดแน่นอน
ครับ ครับ
คุณใหม่ก็เสียใจมากเลย
อืม
ขึ้นไปเยี่ยมกันเมื่อคืนก็ คนไข้ก็ รู้สึกตัวดีทุกอย่างพอเห็น พี่ใหม่ไปก็ดีใจไปเลยลืมเจ็บไปเลย
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ